ยกมือโบกได้เลยค่ะ
ถ่ายเลยลูกถ่ายเลยเก่งมากค่ะถ่ายเลยลูก เย้ จุ๊บ ทำทีจุ๊บทำทีจะสร้างบ้านจากอะไรอ่ะ
หัวใจที่บ้านจัดตลอด
เด็กพวกนี้มากินขนมในบ้านฉันเหรอ ไงบ้างคะบอกความรู้สึกสิ
ไม่เอา
แม่ไม่เอาอีกแล้วเหรอลูก
ไม่
อะตองตองตอง
แกะพัทยา
วันนี้เปเปอร์พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่
ฟาร์มแกะพัทยา
อ้าวโอเค let's go
เด็ก
เท่าไหร่คะผู้ใหญ่เท่าไหร่คะลูก
ผู้ใหญ่50
เด็กเท่าไหร่คะ
80
แม่จ๋า ว้าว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  ฮัลโหล ไปต่อเลยค่ะ แม่จ๋าไปถ่ายกับ ใช่พี่นู เดี๋ยวนะ แม่ปิ๊กขึ้นด้วยแม่ปิ๊กจะนั่งกับใครได้บ้างนั่งกับอาตองนั่งกับอาตอง น่ากลัวไหม
น่ากลัวมากเลย
น่ากลัวเหรอ
น่ากลัว
ดูนะอันนั้นน่าจะน่ากลัว
อ๋อเหรออันนี้จะเร็วใช่ไหมคะ
นั้นน่าจะไปเว้ย
อุ้ยแต่นางรู้จักจับนะพี่ปิ๊กนางจับ <laughs> มันจะ นางกลัวนางจับไว้ก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายพ่อแม่ก่อนบ๊ายบาย
เห็นอาไปไหมบ๊ายบายอาไปดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพ่อแป๊ะบ๊ายบายพ่อแป๊ะ
บ๊ายบายพ่อแป๊ะบ๊ายบาย ต่อไปนะคะเราจะไปนั่งหนอนซิ่งวัดใจกันนะ แล้วหมวกฝากกับแป๊กก็ได้ ขึ้นต่อไปค่ะเราจะไปขึ้น หนอนซิ่งกันดีกว่านะคะ
อยู่ข้างหน้า
แม่ปิ๊กอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวลองดูแหละเดี๋ยวให้ไปถ่าย ลองดูแหละ
พร้อมแล้วนะคะ
Let's go เย่เย่ให้ไป
เราไม่สามารถที่จะนั่งด้วยกันได้เพราะว่ามันเบียดกัน เราก็ต้องแยกกันก่อนนะ
เหมือนกันเลยนี่ไงแม่ปิ๊กก็อยู่ข้างนั้นไม่เกิดอะไรขึ้น
พร้อมยังคะ
พร้อมยังครับ
พร้อมยังคะเด็กๆ ไม่เป็นไรลูกเก่งเก่งเก่ง เก่งมากค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่กลัวมากเลยมา ลงลงลงเป็นไงบ้างคะบอกความรู้สึกสิ โอ้โอ้ไป
เอาบอกแม่ปีกสิ
เป็นยังไงความรู้สึก
ไม่เอา
ไม่เอาอีกแล้วเหรอลูกอ่ะ
ไม่
อะตองตองตอง ไม่ไปแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
นั้นคืออะไร
เมฆกลัวเพิ่งเคยเห็นเมฆ
ไม่
กลัวไหมคะ
โอเคไปเลย ไปกันไป หนูไปเร็ว thank you
ปล่อยน้ำไปรถก่อน
อ่ะแม่ตบมือ แม่ตบมือสิลูก ว้าว ตบมือลูกตบมือให้เขาหน่อยลูก มาเร็ว
จะกินอย่างเดียว
ถ่ายไหมถ่ายไหม เอเปอร์เร็ว เปอร์ ถ่ายเลยลูกถ่ายเลยเก่งมากค่ะถ่ายเลยลูกเย้ เย้ หนูเอาเมย์ไปเลย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไปน้องเม่น้องเม่น้องเม่ น้องน้องน้อง เล็กได้หน่อยค่ะน้องน้องเล็ก หนึ่งสองแม่ยิ้ม หนึ่งสองจ้าเอ สองสามหนึ่งสองสาม จะกลับกันแล้วเหนื่อยเหนื่อยวันนี้ พร้อมยังคะ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วก่อนลูก เราไปขึ้นข้างหน้าดีกว่ามั้ง
มาแม่ให้นั่งนี้มานั่งนี้
แม่ขึ้นนี่ขึ้นข้างหน้าไปป้ามานั่งรอเลย อ๋อรถชาร์จแบตอยู่ลูก
นั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย นั่งไหน
เอาแม่จะนั่งท้ายขบวน
เลยนั่งเลย
อ่ะไปไปไป
ไปเปิ้ลไหนพ่อนั่งกลางนี่นั่ง
นั่งด้วยกันนั่นแหละ แม่จะนั่งตรงนี้
นั่งได้คนละ
นั่งสินั่งสินั่งคนละโบกี้ก็ได้ จริงๆเรานั่งด้วยกันหมดก็ได้นะ
ไม่นั่งสองอันก็ได้
เออจะได้ไม่อึดอัด นั่งกับพี่ตัวเรามานั่งกันสองคนก็ได้
ไป
แม่นั่งนี้กับพ่อนะ
วันนี้